ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
บริการสนับสนุนนี่มีในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎนะครับเสียกุ้งบางกอกน้อยรวมถึงซาวน่าวิลเลจนะครับปัจจุบัน
เมื่อวันที่ 20 สิงหาที่ผ่านมาที่รังสิตแห่งนี้ครับ ส่วนเก่งสยาม
ล็อกเล้าใจไปแล้วครับเดี๋ยวดูคู่เอก นี่ครับอันนี้ให้เกียรติเป็นผู้แทนในการมอบต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิดีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบรางวัลให้ทันที 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี้เราไปถึง 30,000 บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทเราขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่าน
ยกนี้ยกที่ 2 ครับคู่เอกช่วงแรกนะครับ ทางหน้าจอช่อง 24 True for You นี่เป็นนัดที่ 2 นะครับในการร่วมงานกันระหว่างทีมงานเพชรยินดีแล้วก็พี่โอม MBK ครับ
นี่ครับ เปิดเกมเข้าไปก่อนครับนิโรธโอ้โหแต่ว่าดูครับเก่งสยามแข่งขันของรายการมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยแอปพลิเคชันพรายทีวีครับดูมวยสุดคุ้มเต็มอิ่มนะครับดีเลย์เพียง2วินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ขอบคุณมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่บริษัทวันของโอม MBK จำกัดโดยคุณโอม MBK จำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโทร 0639652824 น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นเดอะสเปซขอนแก่นมีคุณจิ้น JJ ดูแลและก็บริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับยกนี้ขยับเร็วขึ้นด้วยนะครับนิโรจน์ ออกแข้งต่อยหมัดดูว่า นี่เก่งสยามก็มีหมัดมีศอกแล้วก็มีแข้งนะครับโต้คืนหนักๆแรงๆแลกกันแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกเอายืนกันใกล้ๆด้วยนะครับไม่มีหนีนะครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นนะครับ เอาดูว่าลีลาการชก แลกกันเจ็บๆแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเก่งสยามเองก็มีแข้งขวาคอยสลับด้วยครับ
โอ้โห
ทั้งศอกทั้งหมัดนะครับแล้วก็แลกกันเจ็บๆหนักๆด้วยครับ
วัดดวงครับล้วงท้องหมัดหมัดล้วงท้องหมัดมาเป็นชุดหมัดตัวแข็งตัวแข็งครับชุดนี้ทำท่าจะมาทำท่าจะจอดแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้มาอ้าวยังไงมา ตอนนี้สารพัดนึกเลยครับคิดอะไรได้แบบนั้นโอ้ยหมดไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2ปีสอบถามเพิ่มเติมโทร 0925898889 ขอขอบพระคุณครับ
ยาฉีดมานับแสนบาทเลยนะครับให้กับเก่งสยามทีมงานนี่สั่งให้เดินอย่างเดียวนะครับมีหมัดมีศอกบวกไปด้วยแต่นิโรจน์ก็ไม่สนนะครับโอ้ชิงเดินแล้วก็ออกลำตัวออกได้หนักๆขยับเข้าไปทั้งแข้งทั้งหมัดแลกกันแบบนี้นะครับเอาละครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับจังหวะบวกศอกนี่โอ้น่าหวาดเสียวด้วยกันทั้งคู่ครับ
ต้องวัดดวงแล้วนะครับเก่งสยามครับหาไปตั้งรับนี่โดนลำตัวแล้วทำท่าไม่ดีวัดดวงด้วยการฟันศอกอ้าว แข้งขวาไปครับเก่งสยามนิโรจน์ก็ไม่ถอยครับโดนศอกไปปักศอกแลกกันครับว่าคู่นี้เอาละครับใครจะแหกมียับด้วยแม่วันนี้นิโรจน์แกเพิ่มเติมหมัดมาครับ
โอ้โห นี่ครับอ้าวตอนนี้มาหลังจากยกที่แล้วโดนลำตัวเข้าไปตัวอ่อนตัวงอครับแต่ว่าตอนนี้มาเครื่องติดแล้วครับเครื่องติดแบบนี้ก็มันครับมันเก่งสยามโอ้โหหนามยอกเอาหนามบ่งเลยครับยกที่แล้วโดนจิ้มลำตัวไปยกนี้โอ้โหดูมาพักยกแป๊บเดียวดูครับพละกำลังโอ้โหตอนนี้เต็มถังเต็มเกียร์แต่ว่านิโรจน์มานิโรจน์ทรงเดิมทางเดิมครับเดินเบียดบดชนเข้าไป
ถือว่าเก่งสยามนี่จิ้มลำตัวได้หนักๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มีศอกคอยสลับเอาไว้แต่ว่านิโรจน์โดนก็จริงนะครับแต่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับค่อยๆเบียด ลำตัวมาไหมโอ้โหดักแทงสวยครับเก่งสยามนิโรจน์ก็พยายามจะฮึดแล้วครับเบียดเบียดเข้าหาติดตลอดพยายามจะฉายเป็นชุดเหมือนกันทั้งลำตัวตีกระทุ้งอีกแล้วโอ้เก่งสยามนี่อาวุธดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าถอยตั้งรับนี่โดนทุกทีครับ
มีลูกขู่ตลอดครับนิโรจน์ครับ ว่าโดนแล้วแกอยู่ได้ครับ จะกะจะจ่ายคืนโอ้โหศอกฟันแรงนะครับเก่งสยามต้องวัดดวงด้วยการเหวี่ยงศอกแล้วครับ ดูอาวุธอื่นนี่อาจจะทำอะไร นิโรจน์ไม่ได้ครับ โอ้ก็เดินอย่างเดียวครับแข้งซ้ายยัดเข้าไปครับสองตีนซ้อนๆต่อยท้องทำท่าจะตัวแข็งว่าพอโดนลำตัวแล้วทำท่าไม่ดีครับเก่งสยาม
เอามา เร่งมาได้โอ้โหประมาณ2นาทีครับมาแต่ว่าตอนนี้นิโรจน์เอาอีกแล้วนิโรจน์มัดมัด มัดแล้วก็มายังไปกันไม่ได้ครับกรรมการดึงแกะแยกมาปลายยก4แล้วครับ
ขวางได้นะครับแต่ยังตีไม่ได้นะครับเก่งสยามนิโรจน์นี่ถึงตัวตลอดด้วยขยับเข้าไปมีแข้งมีหมัดศอกก็กล้าบวกด้วยนะครับเรียกว่าปะทะกันไปแล้วทีต่อที เป็นทางเก่งสยามนะครับที่ออกอาการยุบย่นให้เห็นแล้วก็ยังมีกัดฟันบวกศอกอยู่ตลอดครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
นะครับเจอกับผู้ชกชาวสหรัฐอเมริกานะครับแชมป์โลก WBA ของเราล้มแชมป์กับแชมป์โลก WBO นี่ครับเสาร์นี้ 16 พฤศจิกายนนะครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายรวมถึงแอปพลิเคชันพรายทีวีครับดูมวยสุดคุ้มเต็มอิ่ม delay เพียง 2 วินาทีดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่มวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ คุณนราวุฒิทองลาดแล้วก็ในไฟแดงนิโรจน์จิตอาสาบางแก้วครับวันนี้มาแจ้งเกิดหรูเลยครับนิโรจน์จิตอาสาบางแก้วผู้ชนะคู่เอกของเราครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี